ในวันนี้ดิฉันเองนะคะในฐานะผู้อำนวยการศูนย์สปชส่วนหน้าที่ได้รับมอบหมายมาจากท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมเวชยชัยท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลให้ได้ลงมาดูความเป็นอยู่นะคะให้ได้มาดู ในเรื่องของที่พักอาศัยนะคะในเรื่องอาหารต่างๆนะคะต้องมีความเพียงพอแล้วก็อยากที่จะ อยากให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทั่วประเทศได้เห็นถึงภารกิจของเราในครั้งนี้ด้วยว่าเราทำงานกันด้วยความตั้งใจ ทำงานกันด้วยความเสียสละอย่างแข่งขันทุ่มเท บอกยังว่าเราจะอยู่กันนานหน่อย บอกแล้วนะบอกแล้วนะโอเคเพราะว่าอย่างอิ่มเองเนี่ยค่ะก็ได้รับมอบหมายให้ให้ได้ทำงานอยู่ในพื้นที่พร้อมกับทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะคะให้ มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นเห็นเป็นรูปธรรมว่าทุกคนกลับเข้าไปอยู่ในบ้านได้นะคะให้ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างสำเร็จนะคะราบรื่นไร้อุปสรรคใดๆแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนนั้นกลับมาใช้ชีวิตได้ดังเดิมอย่างเร็วที่สุดด้วยนะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ชุดเฉพาะกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกองอาสาผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนตรงหน้าเรียก ปืน ตามระเบียบพัก